ช่วง Saturday Update สนับสนุนโดย องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์สวนสัตว์ แหล่งเรียนรู้สำหรับทุกคนในครอบครัว เป็นสถานที่ที่จะสามารถทำให้ช่วงเวลาอันมีค่าในวันหยุดสุดสัปดาห์ของทุกคนในครอบครัว มีความสุขคุ้มค่าที่สุด สำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจว่าในวันพิเศษของครอบครัวจะพาบุตรหลานไปเที่ยวที่ไหน สวนสัตว์ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งในปัจจุบันเลยทีเดียว ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเบื้องต้นขององค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี ภายในเว็บไซต์คุณผู้ชมก็จะได้พบกับประวัติความเป็นมาของสวนสัตว์ไทย งานวิจัยและงานอนุรักษ์สัตว์ป่า รูปสัตว์ต่างๆ คลิปวิดีโอของสัตว์หลากหลายชนิด รวมทั้งอัปเดตความเคลื่อนไหวของโครงการและกิจกรรมพิเศษที่ทางองค์การสวนสัตว์จัดขึ้นในแต่ละช่วงเวลา นอกจากนั้นเรายังสามารถลิงก์ไปยังเว็บของสวนสัตว์อื่นๆได้ เช่น สวนสัตว์ดุสิตก็ให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดุสิตซู ดอท โอ อาร์ จี สวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็ให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เค โอเพนซู ดอท คอม สวนสัตว์นครราชสีมาเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูโคราชซู ดอท คอม สวนสัตว์สงขลาเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สงขลาซู ดอท คอม สวนสัตว์เชียงใหม่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่ซู ดอท คอม และสุดท้ายที่อยากจะแนะนำลิงก์สุดฮิตนั่นก็คือ Life Panda เว็บไซต์ที่ตามดูชีวิตของลินปิงแพนด้าน้อย ขวัญใจของคนไทยหลายๆคน